โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคนกันเลยด้วยชมวิดีโอเรา VPZ โกยู ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนเราก็จะมาสอนทำตัวชี้หน้าคลิปเลยทุกคน ตัวชี้ทุกคนเห็นแบบเป็นหน้าปกคลิปเลยทุกคนนะก็ทุกคนวิธีการทำนี่ก็แบบง่ายมากเลยทุกคนก็ใครอยากรู้ว่าทำยังไงก็ติดตามชมได้เลยเริ่มแรกทุกคนต้องหาตัวที่ทุกคนจะชี้ก่อนอย่างเช่น อ่าอันนี้ก็ได้ <coughs> ทุกคนตั้งกล่องไว้แล้วอยากให้แบบเขาเปิดอย่างสมมติแบบทำแบบกระโดดแล้วแบบว่า ยังไง แบบว่าเขาไม่รู้ไงว่าแบบต้องเปิดตรงนี้ อะไรประมาณนี้แบบใส่ขนมลงไป ขนมหอม ประมาณนี้ คือแบบข้างในนี้ก็จะมีแบบของแต่ว่า เขาอาจจะไม่เปิดกันวิธีการทำนี่ง่ายมากเลย นะทุกคน ก็ตรงให้ทุกคนเห็นคำว่าสังเกตคำว่าโหมดเครื่องมือนะทุกคน โหมดเครื่องมือนะ เออตรงนี้เลยทุกคนใช่ปะแล้วก็มาตรงนี้ทุกคนนี่สีเหลืองแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยอันที่สองอะไรทุกคน ทุกคนจะเอาเกินสองอันเกินหนึ่งอันสองอันก็อ่ะเดี๋ยวเราเป็นสามอันแล้วกันเนาะ ใส่เข้าไปใช่ไหม อ่าไม่เท่ากันด้วย <laughs> อุ้ยตรงนี้เกือบพลาดละ สี่สิบห้าอันแล้วกันเนาะ โอเคอะไรสิบห้าเอ๊ะอะไรเอ่อสี่สิบห้าอันพอเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวทุกคน พอเป็นแบบนี้เรียบร้อยก็แป๊บนึงคนเอาเข้ามาแป๊บเรียบร้อยกดที่โหมดเครื่องมือเลยทุกคน อันที่สองนะให้มันเป็นสีเหลืองนี้แล้วก็กด นี่ แล้วก็ ตรงนี้ตึ๊บ ตึ๊บเรียบร้อยทุกคน พอเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้เลยทุกคนอันนี้เลยนะ ชึบ แล้วก็มีคำว่าทริกเกอร์นะ กดสร้างทริกเกอร์ใหม่นะ ให้คนกดอันแรกเลยทุกคน แล้วก็ กดตรรกะของเกมแล้วก็เมื่อเกมถูกสร้างขึ้นนะ แล้วก็วิธีการกระทำนะ การกระทำก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เอฟเฟกต์ นะทุกคน แล้วก็เล่นเอฟเฟกต์ในตำแหน่งนะ กดที่ประเภทเอฟเฟกต์ <coughs> ประเภทเอฟเฟกต์ก็ เลือก ที่คลังโมเดล แล้วก็เอฟเฟกต์นิ้วชี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละอันที่สองนะทุกคนคือ เออมาอยู่ในเคล็ดลับนี่แหละทุกคนหรือว่าทุกคนจะไม่ทำเหมือนเราอะไร ทำแบบอื่นๆประมาณนี้ก็ได้ทุกคนได้หมดเลยทุกคน โอเคแต่เราเป็นอันที่สองแล้วกันเป็นแบบเคล็ดลับสองนะทุกคน แล้วก็ไปที่ตำแหน่งในเหตุการณ์ แล้วก็ไปที่ เลือกเป้าหมายเลือกตำแหน่งวะเลือกตำแหน่งนะทุกคนเลือกตำแหน่ง อันนี้หนึ่งก็จะเป็นอันนี้ทุกคน อันนี้สองก็จะเป็นอันนี้ อันนี้สามก็จะเป็นอันนี้ทุกคน แล้วเลือกอันที่หนึ่งแล้วกันเนาะ <coughs> ตำแหน่งที่หนึ่งนะจะเรียบร้อยก็กดกากบาทตรงนี้ แล้วก็ถ้าทุกคนมีสามอันใช่ไหมทุกคนก็มาที่ตรงนี้อุ้ยจุดสองจุดตรงนี้ กดคัดลอกมาแล้วก็มาใส่ตรงนี้ กดคัดลอกมาอีกก็มาใส่ฟึบนี้ มาที่อันเดิมอีกเช่นเคย เปลี่ยนแค่ตำแหน่ง เลือกตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่สอง แล้วก็อันนี้ก็เปลี่ยนจากตำแหน่งที่สองกลายเป็นตำแหน่งที่สามนะจ๊ะอ้าวอ๋ออันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งเหรอ เอออันนี้เลือกตำแหน่ง ตำแหน่งที่สองโอเค โอเคหนึ่งสองสามเรียบร้อยให้คนกดเป็นแบบการเล่นนะ เห็นไหม ก็จะได้แล้วทุกคน ไม่จำเป็นต้องเป็นนิ้วชี้ก็ได้ไม่ใช่นิ้วชี้สิ ใช้นิ้วในการชี้ก็ไม่จำเป็นต้องไม่ใช้ในการใช้นิ้วในการชี้ก็ได้เราเปลี่ยนให้ดูแล้วกันเนาะ <coughs> งั้นเดี๋ยวเราจะลองทำเป็นเอ่อเป็นแบบ อันนี้คือจุดที่สี่นะ นี่ เราจะทำเป็นไอตัวอันแรกทุกคนเคล็ดลับอันแรก โอเค ก็ไปที่ทริกเกอร์ที่สอง เหตุการณ์ แล้วก็ไปที่ตรรกะของเกมว่าเกมถูกสร้างขึ้น แล้วการกระทำ แล้วก็ไปที่เอฟเฟกต์แล้วก็เล่นเอฟเฟกต์ในตำแหน่งนะ แล้วก็ประเภทเอฟเฟกต์ประเภทเอฟเฟกต์กด ไม่ใช่ป่าวะประเภทเอฟเฟกต์ธรรมดา <coughs> แล้วก็ไปที่คลังโมเดล แล้วก็เลือกเอาเลยทุกคนเอฟเฟกต์ก็เอาไว้ดี เอาอันนี้แล้วกัน เอาอันแรกให้ดูนะทุกคน กดออกมา แล้วก็เอาใหม่เอาเดี๋ยวคุณทำในเหตุการณ์แล้วก็ เลือกตำแหน่งนะเราไปที่ตำแหน่งที่สี่นะ เป็นแบบการเล่น เห็นปะ เห็นมะ อืม บอกแล้วอืม อันนี้ก็ต้องแบบ เป็นยังไงเขาเรียกว่าอะไร มันจะต้องแบบคือเอาไว้ข้างบนอะไรประมาณนี้ทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะนี่ง่ายๆเลยทุกคนใครอยากให้มาสอนทำนี่ก็คอมเมนต์ได้เลยทุกคน โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนใครชอบขอให้คนกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ที่สำคัญขอให้คนกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย